โอเคนะ
กับ คนในคอนเซ็ปต์ผู้หญิงไม่แพ้สวยสั่งได้กับ
โอเคครับ
และ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับเป็นการเขาดงดาวเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองผู้หญิงนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับ ตัว
ค่ะ ก็เป็นเกียรตินะคะที่ทางคุณตู่นะคะได้ให้เกียรตินะคะกับทางแบรนด์ของเราค่ะ ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะกับน้องมิ้นนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะที่จะไม่แพ้อีกต่อไปแล้วก็
จบที่เดียวเลย คนที่อยากมาลองลอง
เราก็ เอ่อต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะที่ได้เอ่อให้เกียรตินะคะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
พูดถึงแคมเปญนี้หน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นยังไงครับถึงได้เกิดขึ้นมา
ก็ต้องบอกว่า เราเองมีการทำ research ทุกๆครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะออกแคมเปญใดๆ ก็เราก็ได้พบว่าจริงๆ ผู้หญิงในผู้หญิงในโลกนี้เนี่ยกลัวที่สุดคืออาการแพ้จริงไหมคะอย่างถ้าเราใช้อะไรเราจะเลือกแล้วเราจะเปลี่ยนใจยากมาก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยเราถ้าเราเลือกแล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนใจค่ะ นั่นก็จะเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่
เอาเหรอ
เราเองเราคิดว่าถ้าหากว่าลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการกับเรา
เอาแม่ยืนเฉยๆก่อน
แล้วมั่นใจได้ว่าจะไม่แพ้อันเนี้ยจะเป็นเครื่องยืนยันแล้วก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทำไมลูกค้าถึงจะต้องเข้ามาให้เราบริการ
พี่ตู่ครับขออนุญาตถามนิดนึงเกี่ยวกับตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับในการนำครับ
ก็จริงๆตู่เป็นคนแพ้ค่อนข้างหลายอย่าง แล้วพออายุเยอะขึ้นมันก็ มันเหมือนยังไงคะพี่อ้อมเหมือนเราจะฟื้นตัวได้ไม่เท่าวัยรุ่นน่ะ
ใช
ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีตัวช่วย
่
เพราะว่าแบบด้วยลำพังคอลลาเจนในตัวเราเองมันอาจจะแบบไม่ทันไม่ไม่ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาพึ่งนวัตกรรมค่ะ แล้วก็มาเข้ามาปรึกษาที่มาริเฟอร์ที่นี่
ค่ะ
หรือหลักตัวเองแต่หน้าทำงานด้วย
ก็ ค่ะ ใช่ เราก็ทำงานกับมลภาวะต่าง ๆ ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอมาริซ่าวันนี้ก็รู้สึกว่าได้แนวคิดไอเดียในการที่เราจะต่อสู้และเอาชนะ แล้วก็อยู่กับแบบการแพ้ของอย่างของมินแพ้แบบว่าชีสแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังอยากทานอยู่อาจจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมาก
ดีใจที่รู้สึกว่าการแพ้มันมีทางออก เราจะไม่แพ้อีกต่อไป
ใช่
จริงๆในยุคที่แล้วเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้หรือเราอาจจะไม่มีทางเลือก
ใช่
แต่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ได้เติบโตแล้วก็ก้าวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของคนในโลกนี้นะคะที่ได้มีโอกาสที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองยังไงให้เราเนี่ยจะสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากพอที่เราจะออกไปต่อสู้กับมลภาวะต่างๆ
อ่าแล้วก็ที่เนี่ยไม่ไม่ได้เป็นแค่ดูแลแค่ภายนอกอะค่ะก็คือได้เป็น wellness ด้วยได้เรื่องของสุขภาพไปด้วย
ใช่
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตประจำวันเราจะทำกิจกรรมอะไรอะเรื่องสุขภาพภายในอะมันมันสำคัญมากมันทำมันขับเคลื่อนให้เราทำทำอะไรได้อย่างมีความสุข
ค่ะ
ด้วย
อ้อมเหมือนจะฝากถึงแคมเปญนี้สำหรับใครที่สนใจเพราะช่วงนี้เนาะสภา ค่ะแล้วถึงแบบว่าทุกคนก็มาสัมภาษณ์
ค่ะก็อยากฝากนะคะว่าจริงๆแล้วอย่าปล่อยให้เรานะคะอ่า ถ้าหากเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของเราหรือว่าร่างกายของเราค่ะเรามีทางเลือกในการที่จะดูแลแล้วก็ป้องกันก่อนที่เราจะต้องไปมีปัญหามากกว่านี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราเจอค่ะเราอย่าไปคิดว่ามันแก้ไขไม่ได้สิ่งที่เราเจอทุกๆอย่างค่ะมันแก้ไขได้ค่ะด้วยการที่เราให้คนมาดูแลเราแล้วเราเองก็ต้องดูแลตัวเองก็อย่างที่ปัจจุบันนี้นะคะก็มีทางเลือกในการดูแลสุขภาพมากมายเลยค่ะการไว้วางใจที่จะให้ใครดูแลเรานะคะก็อย่างที่บอกค่ะจะต้องมีความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจที่เราจะเลือกไปให้ใครดูแลก็ยังไงฝากทางมาริซาคลินิกกับ Slim Concept ด้วยนะคะถ้าหากว่าเราไม่ดีจริงนะคะเราคงเปิดมาไม่ได้อย่างยาวนานถึง สิบหก ปีแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ เก้า แล้วนะคะสำหรับมาริซาคลินิกค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ